หัวข้อต่อไปนะครับ จะมาพูดถึงเรื่องของวัฏจักรบอร์น-ฮาเบอร์นะครับผม ก็คือเป็นวัฏจักรที่เกี่ยวข้องกับพลังงานในการเกิด สารประกอบ ไอออนิกนั่นเอง พลังงานในการเกิดสารประกอบไอออนิก ซึ่งจะประกอบไปด้วย2ส่วนก็คือส่วนดูดพลังงานกับส่วนคายพลังงานนะครับ ก็ขออนุญาต พื้นที่ข้างบนนี้เราไม่ใช้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ทำการแบบว่าวาดรูปให้ดูเลยแล้วกัน ก็คือว่าสมมติว่าวาดวัฏจักรบอร์น-ฮาเบอร์นะครับผมวาดวัฏจักรบอร์น-ฮาเบอร์นะครับดูดพลังงานคือพลังงานเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ได้แบ่งออกเป็น3ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนเรื่องของการระเหิด ขั้นตอนที่2นะครับผมก็คือเรื่องของการสลายพันธะ และขั้นตอนที่3นะครับก็คือ ionization ionization ชื่อย่อถ้าเรียนในเรื่องตารางธาตุก็คือเรื่อง IE นั่นเอง จบนะครับ ตรงนี้ก็คือส่วนของการดูดนะครับ ก็แบ่งออกเป็น3ส่วน ต่อไปนะครับคายนะครับคายก็ลงมาแบบนี้ อันแรกนะครับ เรื่องของคายก็คือเรื่องของ สัมประกภาพอิเล็กตรอน หรือที่เรียกว่า EA และก็สุดท้ายก็คือพลังงานแลตทิสนั่นเอง หรือพลังงานโครงสร้างผลึกครับ อันนี้นะครับก็คือวัฏจักรบอร์น-ฮาเบอร์ก็จะมี5ขั้นตอนตามนี้เลยนะครับ ก็คือ1 2 3 4แล้วก็ 4แล้วก็5นะครับ ตามนี้นะครับ โอเค แล้วก็เรื่องของ การดูดพลังงานนะครับผม ก็คือ แล้วเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ดูตรงนี้ อันนี้คือเริ่มต้นนะ อันนี้คือเริ่มต้น อันนี้คือสิ้นสุด แล้วเราก็สามารถดูว่า E แก็บตรงเนี้ย แก็บตรงเนี้ย แก็บตรงเนี้ยก็คือพลังงาน ผลต่างตรงนี้ก็คือเป็นพลังงานรวม ของวัฏจักรเนี้ยนะครับ ก็คือของวัฏจักรเนี้ยนะครับ โดยที่ โดยที่ตรงนี้นะครับก็คือพลังงานรวมของวัฏจักรนะครับ ก็ดู ส่วนต่างของจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุด ว่ามีพลังงานต่างกันเท่าไหร่นั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวจะอธิบายว่าบอกว่าแต่ละพลังงานนะครับ แต่ละส่วนนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ เริ่มจากส่วนแรกนะครับ ก็คือเรื่องของการระเหิดนะครับ การระเหิดเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการระเหิดของโซเดียม ตัวสมการก็คือเป็น NaS กลายเป็น Nag เพราะว่าการระเหิดคือเป็นสารชนิดเดิมครับ แค่เปลี่ยนของแข็งให้เป็นแก๊ส ต่อไปนะครับผมการสลายพันธะนะครับ การสลายพันธะเช่นการสลายพันธะของคลอรีน ก็คือตอนนี้คือเราสนใจในเรื่องของวัฏจักรบอร์น-ฮาเบอร์อันเนี้ยที่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ เป็นวัฏจักรบอร์น-ฮาเบอร์ของ การเกิดโซเดียมคลอไรด์ก็คือ NaCl สารประกอบไอออนิกที่คุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ ก็ขั้นตอนแรกก็คือเป็นการระเหิดของโซเดียมก็คือของชนิดเดิมนะครับ โซเดียมเป็นของแข็งนะครับ ก็กลายเป็นโซเดียมที่เป็นแก๊ส ต่อไปขั้นต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการสลายพันธะของแก๊สคลอรีนนะครับ การสลายพันธะของแก๊สคลอรีนนี่คือตอนแรกนะครับ ก็คือ ตอนแรกมันมี C ตอนแรกเดี๋ยวเอาตามนี้ เดี๋ยวดูงง ตอนแรกอะแก๊สคลอรีนนะ แก๊สคลอรีนอะมันจะอยู่ในรูปอะตอมคู่ก็คือ Cl ค่อย2นะครับ Cl ค่อย2อยู่ในรูปแก๊ส ถ้าอยากสลายพันธะก็คือว่าตอนแรกครับ มันมีคลอรีนนะครับทำพันธะกับคลอรีน อยากจะสลายพันธะก็คือเหมือนเป็นการแบบว่าตัดพันธะให้เหลือแค่คลอรีนแค่ ตัวเดียวนะครับ วิธีการก็คือว่าหลักการก็คือว่า เราก็ทำการหาร2เพื่อให้เหลือแค่คลอรีนตัวเดียวนะครับ มันก็จะกลายเป็น Cl แก๊สแล้วนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่2 ต่อไปนะครับผมคือขั้นตอนที่3 ขั้นตอนที่3คือ IE เช่น การ แตกตัวเป็นไอออน ของโซเดียม IE เช่นการแตกตัวเป็นไอออนของโซเดียมนะครับ ลักษณะของมันก็คือว่า ตอนแรก คือมีโซเดียมนะครับ เป็นแก๊ส แล้วเสร็จปุ๊บแตกตัวเป็นไอออนก็จะคือมี ธาตุเดิมครับเป็นประจุบวกก็คือโซเดียมติดประจุบวกเป็นแก๊สเหมือนกันแล้วก็บวกด้วยอิเล็กตรอนนั่นเองนะครับก็คือมีอิเล็กตรอนออกมานะครับ ก็คือสารชนิดเดิมนะครับเพิ่มประจุเป็นประจุบวกแล้วก็มีอิเล็กตรอนออกมานะครับ อันนี้คือ3ขั้นตอนแรกเป็นการดูดพลังงาน ต่อไปนะครับผมก็คือเป็นการคายพลังงานก็จะมี2อัน ก็คือสัมพัทธภาพอิเล็กตรอน ก็คือ EA นะครับ EA ก็เช่น เรื่องของการเกิด EA เช่นการเกิด นี้คือ IE เนาะข้างบนคือ IE EA คือการเกิด คลอไรด์ไอออน สมการก็คือเป็น Cl แก๊สนะครับก็คือ IE กับ EN เอ้ยโทษ IE กับ EA จะเป็นส่วนกลับกันนะครับก็คือถ้าเป็น EA ตอนแรกเป็นมีคลอไรด์เป็นแก๊สนะครับ บวกกับอิเล็กตรอนนะครับจะได้ผลลัพธ์เป็นคลอไรด์ที่มีประจุลบนั่นเอง เป็นแก๊ส แล้วก็สุดท้ายนะครับคือ lattice พลังงานโครงร่างผลึกนะครับหรือที่เรียกว่า lattice ก็คือการเกิด โซเดียมคลอไรด์ ก่อนที่จะพูดถึง ขั้นตอนที่5นะครับมาดูตรงนี้กันก่อน ขอทวนตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนแรกคือการระเหิดของโซเดียมก็คือ Na โซเดียมที่เป็นของแข็งกลายเป็นโซเดียมที่เป็นแก๊ส ผลลัพธ์จากขั้นตอนที่1นะครับมาใช้ในผลลัพธ์ที่3นะครับก็คือโซเดียมที่เป็นแก๊สนั่นเองนะครับ ส่วนการสลายพันธะของคลอรีนนะครับก็ได้ผลลัพธ์ตามนี้ คลอรีนที่ได้จากขั้นตอนที่2นะครับเอามาใช้ต่อในขั้นตอนที่4นะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นตามนี้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จากอันนี้ก็เรียงขั้นตอนเนาะ1 2 3 4 5ก็คือสังเกตถ้าเราดูจากรูปตรงนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่า ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นของขั้นตอนแรกเอามาใช้เป็นสารตั้งต้นของขั้นตอนที่3แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้จากขั้นตอนที่2ครับมาใช้เป็นสารตั้งต้นของขั้นตอนที่4นะครับเสร็จแล้วมาดูตรงนี้ครับ ของขั้นตอนที่3นะครับจะได้เป็น Na บวก แล้วก็ของขั้นตอนที่4จะเป็น Cl ลบนะครับผลลัพธ์ที่ได้จาก2ขั้นตอนนี้นะครับเอามาใช้ต่อในขั้นตอนที่5นั่นเอง ก็คือตอนแรกก็คือเป็นสมการการเกิดสารประกอบไอออนิกที่เราคุ้นเคยได้พูดถึงในคลิปเรื่องของสารประกอบไอออนิกไปแล้วนะครับ ก็คือสมการนี้ก็คือ เอา Na ที่มีประจุบวกออกมานะครับ แล้วก็บวกกับ Cl ที่เป็นลบ ที่มีแก๊สออกมา ผลลัพธ์ที่ได้กลายเป็น NaCl เป็นของแข็งนั่นเองนะครับ ซึ่งวัฏจักรบอร์น-ฮาเบอร์เนี่ยนะครับผมก่อนที่เราจะมีสมการนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับผมก่อนที่แบบว่าเรามีโลหะกับอโลหะรวมกันได้เป็นสารประกอบไอออนิกไงนะครับผมก็ต้องผ่านขั้นตอนย่อย 4 ขั้นตอนข้างต้นอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งขั้นตอนที่ 1 กับขั้นตอนที่3ครับ เป็นขั้นตอนของตัวโลหะ ส่วนขั้นตอนที่ 2 และก็ขั้นตอนที่ 4 เป็นกระบวนการของอโลหะ และพอขั้นตอนที่ 5 ก็จะเป็นขั้นตอนที่เอาโลหะบวกกับอโลหะนะครับ กลายเป็นสารประกอบไอออนิกนั่นเอง